สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคริปไปเรื่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปสำรวจวัดร้างนะคะ เพื่อนๆพร้อมหรือเปล่า
พร้อมแล้วค่ะ
เพื่อนพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ไป ไปพี่พี่ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆไปขึ้น วัดร้างหลังนี้ก่อนเลยนะคะ หลังแรกที่หนูมาถ่ายคลิปนะ ก่อนที่จะพาขึ้นไปชั้นบนนะ เดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆไปดูชั้นล่างก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยหนูก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยหนูก็ได้มากับเพื่อนหลายคนเลยนะคะ ก็ไม่ต้องมีอะไรให้กลัวนะ ปกติเนี่ยหนูจะมาคนเดียวนะ
ทางนี้เห็นความ
นี่นะคะพี่ๆห้องน้ำ ห้องน้ำตรงชั้นล่างนะคะเนี่ย นี่เดี๋ยวจะพาพี่ๆไปดูในห้องน้ำนะคะ นี่ส้วมมันก็เก่าแล้วนะคะ ดูดูจากแบบตรงพื้นแล้วก็ตรงส้วมหรือว่าตรงบนหลังคาได้เลยนะคะว่า มันเป็นแบบร้างจริงๆเลยนะคะ แบบหลังคาที่มันเป็นเหล็กก็ผุพังแล้วนะ มีท่อน้ำ แถวนี้ก็แถวนี้ก็เฮี้ยนอยู่นะคะ
ไม่อะก็กลัว
ไปพี่ๆเดี๋ยวหนูจะพาพี่ๆเดินขึ้นไปข้างบนเลยนะ เรามาหลายคนนะ แต่ว่าอันนี้เราเราไม่ได้ลบหลู่นะ ไม่ได้ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้นนะ
หมดความ
อันนี้
โอ้
อันนี้ก็เป็นหมาของหนูนะ ชอบตามหนูมาทุกที่เลยนะพี่ๆ
รู้
รอบนั้นที่หนูมาก็รกอย่างนี้นะ
ไอ้นี่มันมันกระเบื้องสร้างเสร็จเหรอ
ใช่
กระเบื้อง
นี่นะคะพี่ๆเป็นกระเบื้อง ที่แบบยังสร้างหลังคาไม่เสร็จนะ
กระเบื้อง
วันนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลยนะ แต่ว่าดันล้างไปก่อนนะ นี่นะ มากับเพื่อน ข้างล่างนู้นนะคะ ก็จะเป็นเขื่อน น้ำน้ำตรงนั้นนะคะสีขาวๆเห็นไหมคะ
มีบ้านด้วย พาไปดูน้ำแล้ว
เสียงน้ำนะคะ ลำธาร อันนี้ก็ อันนี้มันมันไม่ใช่ทางลงไปข้างล่างนะคะ อันนี้แค่ให้แบบให้คนเดินลงมาเป็นอีกอีกระดับหนึ่งนะ ให้ถึงประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้ทำให้แบบเหยียบไปถึงพื้นนะ
พาไปตรวจสอบน้ำไป
เดี๋ยวจะไปสำรวจหลังนู้นนะพี่พี่ หลังนี้ก็ จะน่ากลัวนิดหนึ่งนะคะ หนูไม่เคยเข้ามาเลยนะหลังเนี้ย มันก็ มันก็จะ รกมากๆเลยนะพี่พี่ ห้องน้ำพระ นี่ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะ ก็จะมี ของพระนะ เพราะว่าที่นี่ พระท่านเคยอาศัยอยู่นะ แต่ว่าตอนเนี้ยไม่มีพระสักองค์แล้วนะคะ มีแค่รูปปั้นพระพุทธรูปนะ นี่เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะ
เขาไม่ติดกันเหรอ
แถวนี้นี่ถ้าตอนกลางคืนเนี่ย อ่า ห้ามมาคนเดียวนะคะ
น่ากลัวจริง ก็ตามเลยถ้าถึงเหรอ
นี่
เยอะไม่ตัว
เดี๋ยว ตรงนี้น่าจะเป็นที่เก็บของนะคะ เคยเป็นที่เก็บของนะคะ นี่ มันมีพวกถ้วยชามอะไรพวกนี้นะคะ หนูว่าน่าจะเคยเป็นที่เก็บของ
มันมีคำอ่านด้วยเป็นสีแดง
ใช่
อ่านว่าอะไรวะ
น่าจะห้องน้ำ
อ่านว่าชายเหรอ ห้องน้
ไปบ้านหลังนี้ก่อน
ไป จะไปบ้านหลังนู้นต่อ
ตกใจ
เดี๋ยวมานี่กันดิใจเย็นนะ
หลังนี้หนูก็ไม่เคยเข้ามาเลยนะพี่ๆ เข้ามาครั้งแรกนะ
ใส่นะ
เฮ้ย พี่ๆห้ามข้ามปวกเลยนะคะ มันข้ามไม่ดีนะ มันจะนี่นี่นี่อยู่ใกล้ๆน้ำเลยนะ
น้องคนเดี๋ยวอยากข้ามคน
เกาะกองไฟไว้ หนูว่าต้องมีคนเคยมาอยู่แถวนี้นะ
เอออยู่
มาใส่ที่วัดอยู่นะ เพราะว่าน่าจะไม่มีที่อยู่นะ
แล้วก็นะ ไม่ยังไม่ได้
เราต้องยืนดิ
เออ
เข้าไปยืนที่ได้เลย สัมผัสได้ถึงความกลัว
นี่
ข้าว
แถวนี้นี่ ก็จะร้อนๆหน่อยนะพี่ๆ นี่นะ เขาก็ยังสร้างไม่เสร็จนะ
จริงค่ะ
อะไรนะ
มี เดี๋ยว มีตุ๊กแกด้วยนะพี่ๆนี่
คืออะไร
เนี่ย เราก็จะไม่เข้าไปใกล้มันนะ ถ้าเราไม่ไปทำมันก่อนมันก็จะไม่ทำเรานะพี่
น้ำน้ำมันคืออะไร
ๆ ในส้วมน่าจะเป็นถุงนะ มีตุ๊กแกด้วยนะ
บ้างเหรอ
ไป หลังนี้ก็สำรวจเรียบร้อยนะ หนูจะไม่เดินข้ามขึ้นไปฝั่งน้ำนะ
แล้วเขาไปไหนแล้วนั่นน่ะ แล้วเขาไปไหน แล้วเขาไป จะกลับแล้วเรียกเขาดิ เขาไปไหน ว่ามันจะไหน
ไปไปสำรวจน้ำใช่ไหม
ใจไม่ใช่หรอโอ้โห มีน้ำตลอด
ช่วงหน้าแล้งก็จะไม่มีน้ำนะพี่พี่ หน้าแล้งอ่ะน้ำเนี่ยมันจะมาแบบนิดนิดหนึ่งนะ อันเนี้ยก็ยังมีน้ำเก็บอยู่นะ น้ำไหลลงมาจาก เอ่อชายแดนพม่าเรื่อยๆนะ อันนี้ น้ำ ไหลมาจากแบบภูเขาข้างบนเลยนะ แบบตรงชายแดนพม่า หมู่บ้านพวกหนูเนี่ย อ่าขึ้นไปอีกประมาณสองสามเขาก็จะถึง ประเทศพม่านะ ถึงชายแดนพม่า เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดตอนไปถึงอีกหลังหนึ่งเลยนะ นี่นะพี่ๆเห็นหลังสีเหลืองเปล่า เห็นหลังสีเหลืองไหมคะใกล้ถึงแล้วนะอีกหลังหนึ่งนะ วัดนี้เนี่ยก็น่ามีอะไรให้น่าสำรวจอีกมากมายเลยนะ เข้าทางนี้ก็ได้นะทางนั้นหนูก็ เคยเข้าแล้วแต่ก็จะพาพี่ๆมาอีกทางหนึ่งนะ มาทางนี้เลยนะ ถ้าเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องกราบสักการะพระก่อนนะ เมื่อกี้เนี่ยหนูก็ได้ไหว้พระไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็จะให้ดูบริเวณข้างในนะแต่หนูก็เคยมาสำรวจแล้วแหละ รอบแรกที่มากับชมพู่นะ อันนี้ก็พังไปหมดแล้วนะพี่ๆ อันนี้เป็นโมเดล ที่เขาสร้างมานะ นี่บริเวณข้างในก็จะไม่มีอะไรมากๆนะคะพี่ๆมันก็จะโล่งๆ
เพื่อนที่ไหน ไปเลย
นี่คือแผนที่ของวัดนะ
ตรงนี้น่าจะ น่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้คือกุฏิ
เออที่เราอยู่ใช่ปะล่ะตอนเนี้ย
อืมอืม
ขึ้นไปยังมีเยอะเลยเด้อ
นี่นะคะ แต่อันนี้คือส่วนกลางนะ เดี๋ยวไปดูอีก เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะพี่ๆ
ปินเนาะ
มันมีแบบหลายหลังมากๆเลยนะ ข้างบนบนนี้ นี่ก็เป็นที่นั่งนะ
ยืนระวังตก
ก็จะเจอลำธารอีกนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยก็ใกล้ๆลำธารเลยนะ
ไม่ต้องกลัวมีทางนี้ก็เป็นทาง อะไรอะไรเนี่ย คุณว่าบ้านมีถังขยะไหม นะบ้านมี
ไปเดี๋ยวเราจะไปอีกหลังหนึ่งเลยนะคะพี่ๆ
คนลุก
นี่หลังนี้ที่หนูเคยผ่านมาหลายต่อหลายรอบแล้วนะ แต่ว่ามันเฮี้ยนนะหลังเนี้ย
ทำไมอะเบล
เอ่อ น่าจะมีคนตายแบบสมัยก่อนอะ พูดเยอะก็ไม่ดีนะพี่เรื่องเนี้ย หลังเนี้ยหนูไม่เคยเข้ามาก่อนเลยนะ อันนี้มามีเพื่อนๆหลายคนมาด้วยหนูก็จะพาเพื่อนเข้าไปดูนะ มาหลายคนก็ดีหน่อยนะคะ ดีกว่ามาคนเดียว นี้หลังนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของส่งนะ ของส่งแบบตั้งนานแล้วนะพี่ๆ
อย่าไปยุ่ง
เดี๋ยว
ไม่ใช่ของ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะพี่ๆ เข้าได้นะ
คนใหม่เลย
หลังนี้แทบไม่เคยมีใครเข้ามาเลยนะ ไม่ค่อยมีใครมาใช้นะ แต่ว่าแบบ คนที่แบบน่าจะแอบมาใส่อยู่แถววัดเนี่ย น่าจะมาทำให้มันสะอาดนะ ในห้องพวกเนี้ยก็น่าจะเป็นห้องน้ำเหมือนกันนะ สามห้องเนี้ย มีอีกนะ นู่นเราจะพาไปดูหลังนู้นก่อน มันไม่คุ้น หลังนี้ก็มี
ไม่ได้ไม่ใช่หรอ
หลัง ทางนู้นมีอีกแป๊บนึงมี ทางนู้นมีกุฏิอีกเยอะ
หรอ งั้นเรามาทางนี้กัน
นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวนะพี่พี่ นู่นอะบ้านหลังนั้นอะหนูก็ไม่เคยเข้าไปนะ แล้วก็ไม่เคยลองไปใกล้ๆเลยนะ แต่ถ้าตอนกลางคืนอะถ้าหนูมาสองคนอะ หนูก็ น่าจะกล้าเข้าไปนะพี่ๆ
แล้วอันนี้ฉันจะไปที่ตรงนี้ป่ะ
หลังนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะพี่ๆ หลังเนี้ย มีแต่เศษไม้ที่ผุพัง แล้วก็มีปูนอะไรพวกเนี้ย อันนี้คือเศษสังกะสีนะคะ นี่ป่านี้ก็คือตอนช่วงหน่อไม้ออกนะ หนูก็มาหาหน่อไม้เหมือนกันนะพี่ๆ ทางนี้ก็จะโล่งๆนะพี่ๆ หลังนี้ก็ไม่เคยเข้ามาก่อนเลยนะคะ หนูก็ไม่ได้ลบหลู่นะ หนูแค่จะมาถ่ายให้พี่ๆดูนะคะ อันนี้คือกล่องอะไรก็ไม่รู้นะพี่ๆ มีศาลาอีกหลังหนึ่งนะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นล่างนะคะ แต่หนูจะไม่ลงไปตรวจสอบชั้นล่างให้พี่ๆดูนะ ถ่ายมาจากชั้นบนนะ ฝ้าที่อยู่แบบรองพื้นอยู่ตรงเนี้ย มันก็ได้ขาดแบบ แตกไปหมดแล้วนะ พังไปหมดแล้ว อันนี้ก็เหลือแค่ ชั้นล่างแค่ให้ขึ้นนะ เอ้ย ให้ไปนะ นี่ อันนี้ก็เป็นซากที่มันพังไปหมดแล้วนะคะ อันนี้สังกะสี นูนโอ่ง โอ่งอันนั้น เดี๋ยว หลังนั้นน่ะ หนูจะไม่ไปนะคะ เพราะว่าถ้าตรวจสอบทุกหลังนะมันจะ ทำให้เสียเวลาเกินไปนะ เดี๋ยวจะไปตรวจสอบหลังต่อไปเลยค่ะ คลิปนี้เนี่ยเอ่อพวกพวกหนูสองคนเนี่ยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆคนอื่นๆอยู่ข้างล่างนะคะ
ใช่ค่ะ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าอีกต้องไปอีกไกลนะ กว่าจะถึงอีกเขตหนึ่งของวัดนะ กว่าจะเจอก็เลยแบบต่อเดี๋ยวหนูจะต่อ อี พี สองให้พี่ๆนะคะ คลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลาไปเท่านี้นะคะ
อ่าบาย